ไป ไป ไปสากว่ายน้ำว่ายกระโดดกระโดดลูกกระโดดเลยกระโดดกระโดดกระโดดลูกกระโดด กระโดดอย่าตุกเตียก กลับมาเมีย กลับมา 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 ไอ้ตุกเตียก กลับมาพี่ โอ้ยอย่าไปใกล้สัก สวัสดีครับ มันปีนขึ้นบ้านอ่ะสวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ คืออย่างนี้เรามีภารกิจคือเราจะต้องพาข้าวสากไปเล่นน้ำทะเลครั้งแรกในชีวิตนะครับทุกคนแต่ว่าจะไปถึงทะเลมันก็ยากอยู่นะครับเราก็เลยแบบว่าไปหาทะเลไม่ได้แล้วก็เอาทะเลมาหาเราถึงที่นี่เลยนะครับทุกคนโดยการที่ นี่ไปเจอนี้มา มันเป็นโฆษณามันเป็นสปอนเซอร์ด้วยนี่มันเป็นบูซีนะครับสามารถเปลี่ยนน้ำให้มันกลายเป็นสีน้ำทะเลได้ครับเราจะต้องเอาสิ่งนี้แหละมาพาข้าวสากไปเล่นน้ำทะเลครั้งแรกจะเอาเนี้ยไปย้อมน้ำที่ทุ่งนาให้มันกลายเป็นสีน้ำทะเล1ซองใช้ได้กับน้ำ400 ตันเราไม่รู้ว่ามันมีน้ำกี่ตันอ่ะตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่3ซอง1ซองจะพอไหมแล้ว3ซองมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำทะเลให้เราได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเอาผงเนี้ยไปโรยลงไปในทุ่งนาแล้วมันจะเป็นยังไง ไปกันเถอะไปกันเถอะ
A few moments later.
กูสิกล้าลงเล่นได้จังไหนวะ ฮะ มันสิลงเล่นจังไหนเนี่ยอ๋อเขาสากลงก่อนไหมลูก ลงก่อนไหมมันจะขึ้นมาอย่างกระโดดลงก่อนลงก่อนมันจะมีงูป่าวะเดี๋ยวมึงดูทุกคนดูนี่นะตรงนู้นมันเป็นไม้อะแต่ว่าน้ำมันออกสีเขียวๆนะ น้ำจะอยู่ใสๆอยู่ ลงไหนป่าวะเอลติก สันนิษฐานเอ้าไปไหน เราคิดว่าตรงนี้มันอาจจะมีเศษไม้ใช่ไหมทุกคนตรงนี้อาจจะมีเศษไม้เราก็เลยคิดอย่างนี้นะฮะเราก็เลยจะเปลี่ยนเป็นสระลูกใหญ่ตรงนู้นเดี๋ยวเอาบูซีอ่ะไปย้อมพื้นที่อีกตรงนู้นให้มันกลายเป็นน้ำทะเลเข้าใจคือน้ำทะเลก็คือน้ำทะเลพูดอะไรแบบปะ
ตอนนี้
อึ๊บ เอา อุ้ยยังไม่ทันได้โดนน้ำเลยอ่ะสีมันออกแล้วอ่ะทุกคน
อัดเครื่องนั่นนะ
โอ้ โอ้ โอ้ยมันสวยมากเลยเขาสากรอก่อน ดูนี่ อุ้ยดูนี่สิเขาสากรอก่อนลูก สากเห็นไหมเนี่ย อุ้ยสีมันสวยมากเลยสากทะเล ได้ยังอ่ะ นี่ก็คือแล้วนะ เขาสากไว้อีสากว่าสิลงมามันลึกอยู่นะ มันลึกอยู่นะช่วงนี้
โอ้ย
พอแล้วมองนี่นะ
โอ้
อย่าเพิ่งกัด
เดี๋ยวเขา เอาเมิด หมด
คนๆไปก่อน
เอามาเอาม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 าเอลกินพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วมาลูกลูกลูกมาหาพ่อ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 ลูกมานี่มานี่น้ำทะเลอยู่นี่
ต่ำกูล่มนะมึงอ่ะ
มานี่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 ปล่อยเลยบันปล่อยเลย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  มานี่ลงมาแล้วลงมาโอ้ยโอ้ย โอ้ย
<laughs> ดาบฟ้า
มึงเด็กมึงสีมาทอดีมึงสีมาเห็นอย่างเอาลงลงลง ตรงนี้มันคลื่น เนี่ยแค่นี้เอง แค่นี้เอง มันแค่นี้เองถ้าเป็นกระลึกกระลืนอยากลงเอาลงน้ำทะเลน้ำทะเล น้ำทะเล ลงลงลูกน้ำทะเลอะน้ำทะเลเขาสากมันไม่ยอมลงเขาสากน้ำทะเลลูกดูสิเขาสากดูเขาสากมันมีคลื่นสายลมแสงแดดด้วยลูกลงไป ลง <laughs> มันบ่ลงนะเดี๋ยวคุณมันบ่ลง กูกระซิบไอ้เปียกเอาลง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 มันเป็นน้ำทะเล ลงไปก่อน ลงไป ลงไป พี่ศักดิ์ ลงไป ลงไปลูกเขาสาก สากไม่มันไม่ใช่วิธีการเล่นอย่างนี้ <laughs> มันไม่ได้เล่นอย่างนี้หนูจะต้องว่ายน้ำมาลูกอ่ะเดี๋ยวเราจะพาเขาสากว่ายน้ำนะครับทุกคนไปเราจะพาเดี๋ยวพ่อพาลูกไปเล่นน้ำโอเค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  โอ้ยเอามาสั่นเอามามามา มึงเป็นหมาอีหลีบอลอีสาก เฮีย เอาเกาะไว้ สิพาไปโอ้น้ำทะเลแสนงาม ไป ไปไปสากว่ายน้ำว่ายกระโดดกระโดดลูกกระโดดเลยกระโดดกระโดดกระโดดลูกกระโดด กระโดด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 เลยลูกกระโดดกระโดดเลยกระโดด อีสากมึงเห็นเดียวของมึง
กูโดนแล้ว
มันไม่ลึกเห็นไหมล่ะก็บอกแล้วว่ามันไม่ลึก
เบิ่งหนามันยานมันยาน
มันไม่ลึกมันไม่ลึกมานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ตรงนี้ไม่ลึกมานี่ตรงนี้ไม่ลึกตรงนี้ไม่ลึกตรงนี้ไม่ลึกมานี่มานี่มานี่
นั่นมันยืนหอดอยู่นี่นั่นนะ
มันยืนได้เลยนี่นะ มาตามพ่อตามพ่อตามพ่อมานี่ลูก มันไม่ลึก มานี่เอา ยืน มึงยืนอยู่ได้นี่ มึงสิมาญาติหยังเดี๋ยวพ่อจะไหว้ท่าผีเสื้อลูกลูกลูกไหว้ตามพ่อนะมานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้น้ำทะเลกูคุณเร็วเดี๋ยวว่า หนูอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อจะพาไหว้ท่าผีเสื้อลูกมาตามพ่อมาลูก มันก็บ่ไปใส่มันตามกูตลอด ไม่ไปตรงนู้นไม่ไปตรงนู้น เออเข้าฝั่ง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 เออว่ายตามพ่อว่ายตามพ่อ ไปไปเร็ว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  น้ำทะเลคือคุณเร็วแต่ว่า
บ่นี่ล่ะกำลังทะเลนี่นี่
อ๋อแต่นี่เป็นสีข้ามทะเลบ่
แมน
แต่อยู่ในกล่องมันทะเลเด้
ทะเลสวยเลยใช่ไหม
อ่า
บาดบาด
เฮ้ย
มีความรู้สึกว่า กูนะ น้ำเขาดังร้ายแล้วไม่มีความรู้สึกแสบดัง เดี๋ยวพ่อจะปล่อยให้หนูเล่นน้ำแบบอิสระนะพ่อจะไม่จับเชือก เฮ้ยโอ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ พ่อจะไม่จับเชือก พ่อจะปล่อยให้หนูว่ายน้ำแบบอิสระ ไปลูก พ่อจะให้โอกาสหนูเล่นน้ำทะเลครั้งแรกในชีวิตแบบเต็มที่กับชีวิตเลย โอเค พ่อจะให้หนูเล่นน้ำทะเลแบบเต็มที่นะใช้ชีวิตความเป็นวัยรุ่นให้สุขสะอาดสุขสะอาดมาจ้ะใช้ชีวิตความเป็นวัยรุ่นให้เต็มที่นะลูกเดี๋ยวพ่อไปรอที่ฝั่งนู้นนะ ไม่ต้องตามมา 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 หนูก็ไปเล่นน้ำสิ ตามมาทำไมเล่า ไปนู่น มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว อุ้ยอ๋อมันตามใช่ไหมหนูตามพ่อเหรอลูก งั้นเดี๋ยวพ่อพาว่ายน้ำนะ สักมานี่เร็ว
ตายหิวน้ำนะ
สักมานี่เร็วสักมานี่เร็วสักมานี่เร็ว สักมานี่เร็วสักมานี่
ตามันเหลือก
สักมานี่เร็วสักมานี่เร็วสักมานี่เร็วสักมาพ่อเร็วสักมาพ่อเร็วมาพ่อเร็วมาเร็วมาพ่อเร็ว กระสากกระสาก สักมาพ่อก่อนสักมาพ่อเร็ว
บ่เอาแล้วเมื่อย
สัก
ไปหาพ่อ
สัก
ไปใส่
เขาสักยอมแพ้แล้วเหรอ สักมาเร็ว โอ้ยเอ็ดทรมานหมาเขาสักมานี่เร็วมาเร็วไอ้เจ้าของพ่อไอ้เจ้าของพ่อสักมาสักมา โอ้ยถึงแล้ว ถึงแล้ว โอเค เหนื่อย จบเถอะภารกิจเนี้ยอะไรวะเนี่ย นี่กูมาทำอะไรเนี่ย <laughs> มาทำอะไร แล้วก็สากว่ายน้ำเก่งเหมือนกันนะพาเขาสากมาเล่นน้ำทะเลครั้งแรก ประสบผลสำเร็จเฮ้ย ประสบผลสำเร็จ
ไปมวน
ประสบผลสำเร็จ <laughs> กูม่วนอยู่ผู้เดียว สำหรับมื้อนี้ ก็ถือว่าการย้อมน้ำทะเลของเราเป็นไปได้ดี เกินคาด การเล่นน้ำทะเลของอีสานถึงแม้มันสีบ่เข้ม แต่เก่งเหนียวลงไปก็ถือว่าเข้มได้ประมาณหนึ่ง ระดับหนึ่งอยู่ที่เหนียวลงไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของวุ่นวายสตอรี่สำหรับวันนี้ เอา <laughs> อีสากกูเป็นพ่อมึงได้ดิ เอามาลูกมา โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของวุ่นวายสตอรี่ จะพาความสนุกแบบนี้มาให้ทุกคนดู ในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามนะครับทุกคน ข้าวสากอย่าต้องปิดดึงไว้ก่อน เมียนี่เมียเล่น ดึงไว้ ดึงไว้มาเล่นไปเป้าข้าวสากดึงไว้ อีข้าวสากกลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้ อย่าตุกเตียก กลับมาเมีย กลับมา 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 อย่าตุกเตียก กลับมาพี่ โอ้ยอย่าไปใกล้อีสาก ข้าวสาก กูจะตีเอาได้บันนี่สาก กูเล่นน้ำเมียนะ กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมาเดี๋ยวนี้อีสาก มึงเล่นไปใส่ ดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้ มันเมียปลอมๆตัวนี้นะ มึงนี่ มันเหนื่อยปลอมๆเหรอเมื่อกี้ไม่พอใจใช่ไหม มึงแลนมาอย่างพูดสายอยู่บุญรถอยู่บุญมึงกลับตีเงี้ยน มา ไปอาบน้ำ แม่กันดิ แลนมาตั้งไกลตอนเล่นน้ำมึงบ่มีไอ้ตี มึงก็มีแห้งหลายแท้